เล่าเรื่องผีจากกระทู้ pantip ขอขอบคุณสมาชิกหมายเลข 3966995 เล่าเรื่องผีกระทู้สนทนาเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องมีอยู่ว่า เราย้ายมาทำงานที่พัทยา เราทำงานเป็นเชฟที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตอนที่ย้ายมาใหม่ๆเราไม่ค่อยจะมีเงินเช่าห้องดีๆอยู่เราเลยตัดสินใจไปเช่าห้องแบบแบ่งให้เช่า คือข้างล่างเขาจะทำเป็นบาร์ ข้างบนจะแบ่งเป็นห้องเล็กๆให้คนเช่าอยู่ ราคาค่าเช่าก็ตกเดือนละ 1,500 บาทน้ำไฟฟรี เราเห็นว่ามันถูกดีเราเลยไปเช่าอยู่ คืนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรืออาจจะเพราะเราทำงานเหนื่อยก็ไม่รู้นะ คืนแรกหลับสบาย แต่คืนที่สองความสยองก็เข้ามา เราเลิกงานเที่ยงคืนกลับถึงห้องก็อาบน้ำกำลังจะนอน แต่ยังไม่หลับเพราะเสียงเพลงที่บาร์มันดังขึ้นมาข้างบนเบาๆเราเลยนอนเล่นมือถือ เล่นไปสักพักเราได้ยินเสียงเล็บขูดกับฝาห้อง เขาใช้ไม้อัดมาแบ่งเป็นห้องๆเพื่อให้คนเช่า เสียงขูดฝาห้องเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆสักพักก็มีเสียงรองเท้าส้นสูงเดินไปเดินมา เราคิดว่าสงสัยจะมีคนมาเช่าห้องข้างๆเรามั้ง เราก็เล่นมือถือต่อไม่ได้คิดอะเอ จนตีสองบาร์ปิดเพลงทุกอย่างเงียบสบง มีเพียงเสียงเล็บที่ขูดฝาห้อง เสียงนี้กลับมาอีกแล้ว เราพยายามจะไม่คิดและเริ่มพยายามจะหลับตา ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองหลับ ยิ่งดึกเสียงเดินไปเดินมายิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงเดินพร้อมกับเสียงเล็บขูดข้างฝาห้องเราเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เราเริ่มสวดมนต์ทำจิตใจให้สงบ เสียงเดินและเสียงเล็บเริ่มค่อยๆหายไป ในใจก็คิดว่าใช่แน่แล้วเจอดีเข้าให้แล้วเอ้ย เราเผลอหลับไปตอนหนไม่รู้ รู้สึกตัวอีกทีเหมือนมีเสียงเด็กมาเรียกพี่พี่ตื่นตื่นไม่ไปทำงานหรอ เสียงเรียกแววแววในหู เราสะดุ้งตื่นนอนเช้าแล้วนี่เรารีบอาบน้ำไปทำงาน เช้าของเราคือเที่ยงวันนะ วันนั้นทั้งวันเราคิดแต่เรื่องเดียวคิดกลับไปกลับมาว่าสิ่งที่เราได้ยินมันคือเสียงคนข้างห้องหรือเสียงอะไรกันแน่ คืนนี้เราต้องได้รับคำตอบให้ได้ เลิกงานกลับถึงห้องเที่ยงคืนกว่าๆเรารีบอาบน้ำรีบเข้าห้องนอน เราหยิบมือมาเล่นเกมเสียงเพลงจากบาร์ดังมาเบาๆเราเล่นเกมในใจก็คิดว่าอย่ามีอะไรผิดปกติอีกเลย ตีสองผ่านไปเสียงเพลงเงียบลงเสียงปิดประตูบาร์ดังขึ้นนั้นแสดงว่าตอนนี้จะมีแค่เราเท่านั้นลืมบอกค่ะว่าทั้งตึกมีเราอาศัยอยู่แค่คนเดียวห้องอื่นๆยังไม่มีคนมาเช่าทุกอย่างเงียบสงบเสียงเล็บขูดกับฝาห้องก็ดังกะ อึ้งทีนี้เราขนลุกสิในใจก็คิดว่าจะมาทำไมเรากลัวนะความคิดหยุดลงทันใดนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นข้างหูเรามันเป็นเสียงที่เย็นเยือกขนหัวเราตั้งแบบไม่ได้นัดหมาย ใช่และชัวร์เลยสิ่งที่เราคิดถูกหมดทุกอย่างเสียงเดินที่ได้ยินเสียงเล็บที่ขูดไปกับข้างฝาเราได้คิดไปเองและทุกครั้งที่ได้ยินเราจะยังไม่หลับจะมีก็แค่เสียงเด็กมาปลุกตอนเที่ยงเที่ยงเท่านั้นที่ได้ยินตอนหลับ เราไปทำงานตามปกติทำทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจบวันหนึ่งเราไม่สบายเป็นไข้ปวดหัวมากเรากึ่งหลับกึ่งตื่นสายตาเราก็ไปสบตาคู่หนึ่งเป็นผู้หญิงผมยาวๆใส่ชุดเก่าๆลอยอยู่บนเพดาน เขาลอยลงมาจนตัวเราจะติดกันอยู่แล้วสายตาเราจ้องมองกันและกันพลันเราก็พูดขึ้นว่าพี่พี่อย่ามาหลอกหนูเลยวันนี้หนูไม่สบายปวดหัวมากหนูกลัวเราพูดจบมือของเธอก็มาแตะที่หัวเรา อาการปวดหัวเราหายไปเฉยๆและเธอก็หายไปต่อหน้าต่อตาเรา เราหลับทั้งๆที่กลัวจนแทบสิ้นสติ ตื่นอีกทีก็เช้าของอีกวันอาการปวดหัดตัวร้อนก็หายไปเราเรียไปใส่บาตรระลึกถึงเธอผู้นั้นให้ได้บุญที่เราทำในวันนี้ เรากลับห้องมาด้วยจิตใจกล้าหาญมากขึ้น เอาความกลัวทิ้งไปให้หมดเท้าเราก้าวขึ้นบันไดที่ละก้าวก้าวเสียงเหมือนมีคนเดินตามมาทีละขั้นบันได ตอนนี้ความกลัวหมดไปแล้วเหลือแต่คำสัญญาสงบการหลอกหลอน เราพูดขึ้นดังๆว่า เรามาจากต่างจังหวัดเราไม่มีที่ไปเราขออยู่อาศัยหลับนอนโปรดอย่าได้มาเบียดเบียนกันเลยให้ต่างคนต่างอยู่ถ้าอยากหลอกก็ขอให้มาในรูปแบบของเสียงอย่ามาให้เห็นเป็นตัวเลยเราจะมั่นทำบุญไปให้ เริ่มคืนนี้นะขอบคุณค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราอาศัยอยู่ที่นั้นยาวนานถึง5 เดือนเต็มเต็มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยังมีอีกเยอะมากที่อยากเล่าตลอดเวลา5 เดือนไม่มีวันหนเลยที่จะไม่โดนผีหลอกแม่เราบอกว่าตอนเด็กๆอายุประมาณ8 ขวบเราเคยเป็นไข้เลือดออก เลือดไหลออกปากและจมูกหัวใจหยุดเต้นไปเกือบ1 นาที นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เรามักจะเห็นและสัมผัสถึงวิญญาณ เพราะหลังจากนั้นเราจะชอบพูดเสมอๆว่าปู่มาแล้วแล้วทั้งๆที่ปู่เสียไปแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอจบเรื่องนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เราจะมาเล่าประสบการณ์หลอนๆให้อ่านอีกนะคะ มีเยอะค่ะตั้งแต่เด็กจนโตขอบคุณที่อ่านค่ะ